สกาย เช้านี้ของเราเริ่มต้นกันที่กี่โมง เช้านี้ของเรา เริ่มต้นกันที่ ตีห้าครึ่ง วันนี้เราจะไปไหน ไม่สกายทำหน้าแบบนั้น วันนี้เราจะ กลับศรีสะเกษ แต่ว่าพ่อยังอาบน้ำไม่เสร็จ เมื่อวานนี้นะคะ นัดกันไว้ว่าออกจากบ้านไม่เกินหกโมง ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงห้าสิบห้านาที พ่อยังไม่ลงมาจากบ้านทุกคน ก็คือนั่งรอมาตั้งแต่ครึ่ง ตั้งแต่หกโมงครึ่ง นี่ตื่นตีห้า แต่จริงก็ยังไม่ถึงตีห้าเพราะว่า สภาพเมื่อคืน คนที่นอนสามชั่วโมงนะคะ โลกนี้ก็คือนอนเร็วๆตั้งแต่สี่ทุ่มดีกว่า ก็คือขึ้นบ้านไปเมื่อคืน ห้าทุ่มครึ่งนอนตีหนึ่ง ตีหนึ่งสะดุ้งตื่นมาตอน ตีสาม แล้วก็หลับไปนิดนึง แล้วก็สะดุ้งตื่นมาตอนตีสี่ แล้วก็ตื่นยาวเลย สภาพคนที่นอนสามชั่วโมง มาดูกันว่าเราจะไหวไหมคะ คืออยากจะแบบอวดการแต่งหน้าวันนี้มากเลย คือเราแบบภูมิใจในการแต่งหน้าของเราวันนี้มากดิ เป็นไรอ่ะ เออเป็นไรอ่ะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงห้านาที พ่อลงมาจากบ้านแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าพ่อนั่งทำอะไรอยู่ชะกาย พ่อนั่งปิ้นใบแปะพัสดุอยู่ จึง น่าเครียดเลย โบกมือเร็ว โบกมือให้หน่อย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบห้านาที แต่ที่นัดกันเมื่อวานก็คือออกไม่เกินหกโมงนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมานั่งรอในรถนะทุกคน พ่อกับแม่ก็กำลัง ขนของอยู่ตรงนู้น เห็นไหม เห็นพ่อใช่ไหมล่ะ เออ นั่นแหละ ก็ เราต้องจัดแจงที่สำหรับการนอนของเรา <laughs> มีสกายสองดูแล้ว น่าจะได้ออกประมาณหกโมงครึ่ง นะคะ จากที่นัดกันไว้หกโมง คือจะออกหกครึ่ง นี่แหละค่ะเวลาคนไทยนะคะ คราวหลังต้องนัดไว้ว่า เออหกโมงถูกแล้ว เพราะว่าถ้านัดหกโมงครึ่งก็มาเจ็ดโมงค่ะ อืม นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยว สกายยีตาสกายได้ที่นอนแล้วครับ สกายจะไปไหน ยุงมียุงด้วย โอ้โหปิดแฟลชกัน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงยี่สิบนาทีสกาย เราจะได้ออกจากบ้านกี่โมงครับสกายได้ที่นอนแล้วค่ะ มีผ้าห่มด้วยแล้วก็มีตุ๊กตาไหนตุ๊กตาสกายอยู่ไหน นี่ตุ๊กตาของน้องสกาย กายพูดไปว่าตอนนี้มันกี่โมง
เวลาไทย
เวลาไทยนั่นแหละ นัดหกโมงออกหกโมงครึ่งค่ะ ครึ่งแบบครึ่งอ่ะ เราจะออกเดินทางกันแล้วค่ะทุกคน
กว่าจะเก็บคงเก็บของอะไรเสร็จ <laughs> ไม่ได้ขึ้นรถแล้วก็ออกไปเลยไง
อืม จริงๆแล้วนะเราควรเอาไว้บนรถตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เมื่อคืนแหละ
โอ้ก็เก็บขึ้นแล้วส่วนหนึ่ง
ถ้าไม่เก็บคืนก็คือได้ออกเจ็ดโมง ดูมีที่สำหรับสกายด้วย แม่มาแล้วไปศรีสะเกษกัน
ไปชีสะเกตกันค่ะ
โทรศัพท์แม่อยู่ไหน
ในกระเป๋า
ไปศรีสะเกษกัน
ไปครับ อ่ะป้าแหม่มมาแล้วคนบอกป้าแหม่มนะ
สกาย
ฝากบ้านหน่อยนะ
ฝากบ้านด้วยนะคะ
<laughs>
ให้ป้าคนสวนนะคะดูแลบ้านให้เราระหว่างที่เราไม่อยู่
รดน้ำหรือยังจะถาม เดี๋ยวป้ารดแป๊บนึงรดน้ำ
ตอนนี้เก้าโมงเรากำลังไปกินข้าวกันนะคะ สกายจะกินข้าวกับอะไร
ยายกินข้าวกับอะไรครับ ข้าวกับอะไรครับ ข้าวผัดอู้
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านตอไม้เป็นร้านแวะประจำ ชีวิตติดคอนเทนต์โอ้โหตรงนี้สวยมาก
หกนะเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีไหม
อากาศดีมากเลย
นี่หน้าพ่อเหมือนใสเลยอะ
อุ้ยหน้าบานเหมือนกันเลย
ใสสวย นั่นแหละเป็นน้ำตกด้วยทุกคน ทุกคนคือมันแบบมีบ้านหลังเล็กๆอย่างเงี้ยให้เราเข้ามานั่งด้วยอ่ะมันน่ารักมากเลย ดูสิ มันน่ารักมาก ส่วนสกายก็เล่นสไลเดอร์ไปแล้ว เฮ้ยทุกคนดูมันเป็นบ้านหลังเล็กๆอย่างนี้นะคะ คือมันแบบมันน่ารักมากแล้วแบบ เล่นไหมล่ะ มันมีสไลเดอร์ด้วยนะทุกคน มันมีมุมถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย กาแฟเขาอร่อยมาก
อืมกินหมดนะก็ขับรถ
ส่วนสายนอนแล้ว
ตัวเองไม่ได้ขับรถ
เอสเปรสโซ่อร่อยอ่ะ
ไปถูกไปไปลูกไป ไปรอแม่อยู่รถไป
เข้าไปคุย friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยัง
เอ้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  คนผู้ชายแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอยอ่ะ เชิญงานบอ
สพนม
ย แบดบอยแบดบอย
ตอนนี้จะบ่ายสองแล้ว
จะใกล้เป็นครับ
เรามาแวะกินข้าวที่ เค เอฟ ซี ใช่ไหม นี่นะคะ เรามาแวะกินข้าวที่ เค เอฟ ซี แดดข้างนอกร้อนมากแบบ ผิวไหม้เลยอะ แต่ว่าลงจากรถมาก็คือไอร้อนของแดดแบบสุดยอดเลย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เราใกล้ถึงแล้ว
มันไม่จ๋าเร็วมันไม่จ๋าเร็ว
ดูพ่อจ๋านอนสบายเลย
แล้วก็นอนของเรากูมือกูมือ
นั่นไงแม่จ๋า
เออล่มพอดีเลยอ่ะ
ถึงบ้านแล้ว ถึงศรีสะเกษแล้วครั
เย้
บ เย้
เย้ ถึงแล้วคร
เยั
บเย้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 
้
ถึงไหนลูก
ถึงไหนครับ ถึงไหนครับ ถึงบ้านใคร ถึงบ้านใครครับ
จ๋า
จ๋า
วันนี้มี
แต่ว่ามื้ออื่นมื้อน่าจะมีแต่อยู่
ฮะ วันนี้มีเรียนพิเศษภาษาอังกฤษตอนหกโมงแต่ว่าการบ้านยังไม่ได้ทำ
ผู้ใด
ครูมะเหมี่ยว ทุกคนตอนนี้คือมันมืดมาก กิจกรรมตอนเย็นของเราเนี่ยก็คือ <laughs> ก็คือเราจะ ไปซื้อรถแมคโครของเล่นให้สกายนะคะ ใช่ไหม ใช่ เพราะว่ามาเนี่ยเราไม่ได้เอาอะไรมาให้สกายเล่นเลยนะทุกคน ก็คือเนื่องจากวันนี้ครูที่สอนพิเศษติดธุระเราจะไปซื้อรถแมคโครให้สกายกัน สกายได้ทำการ ช้อปปิ้งรถแมคโครกับรถดำแล้วก็ไก่โอ๊กไปหนึ่งตัว <laughs> เรากลับมาจากการช็อปเราไปได้ ไก่โอ๊กมาหนึ่งตัว <laughs> บีบจนทุกคนรำคาญแล้วอ่ะ โอ๊ยเราจะหมุนหาแสงทำไมอะหาแสงแล้วได้แสงแล้วข้าวเย็นวันนี้เราจะกินเป็น น้ำเต้าหู้ เพราะว่าเราได้น้ำเต้าหู้มาสามถุง ซื้อให้ลุงป้าแล้วก็เรา บ๊ายบาย อย่าลืมกด กด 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 กดให้หมดเลยนะ อืม คลิปแรกมันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ว่าตั้งใจทำสุดๆเลยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กด กดให้หมดนั่นแหละ บ๊ายบาย